สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ รอเอกวัฒน์ นำเสนอเรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณี และเรื่องราวของ พวกพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงซึ่งบันทึกไว้โดยพี่กิ่งดาวดารณี เอามาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน บอกได้เลยนะครับว่าชีวิตของพี่ออสกิ่งดาวดารณีกับมิตรชัยบัญชาเนี่ย เป็นตำราในการครองเรือนเป็นอย่างดี ถ้าใครได้ฟังรายการผมตั้งแต่ต้นจนจบมาเนี่ยมันไม่ได้มีบันเทิงเลยนะ ไม่ได้มีเรื่องสนุกสนานเฮฮา กิบกาบเกี้ยวกาวอะไรเลยนะมันเป็นเรื่องการครองคู่ มันเป็นเรื่องการอยู่ด้วยกันสองคนผัวเมีย นะฮะ และ ถ้าหากท่านฟังเรื่องนี้ตลอดท่านจะรู้ว่าเราทำยังไงถึงจะอยู่ด้วยกันตลอดไปลิ้นกับฟัน เราเกิดมาคนละพ่อคนละแม่ เราไม่ได้เป็นพี่น้องกันเรามาอยู่เป็นผัวเป็นเมียกันมีลูกมีเต้ากันเนี่ยเราจะอยู่กันยังไงให้มันไปตลอดรอดฝั่งของ ชีวิตนี้ที่โบราณบอกว่าขอให้อยู่กันถือไม้เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชรอะไรประมาณนั้นนะครับมีลูกมีเต้าเต็มบ้านเต็มเมืองอะไรคือ ตระกูลสันติวงศ์ไปนะครับ ตอนที่แล้วมันจบลงตรงที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นดาราเหมือนกันเนี่ย พี่เชษฐ์เขาไปมีอะไรด้วยแล้ว ก็ละหองละแหงกัน นะมีเด็กในกองถ่ายมันมาบอก และไอ้ตัวต้นเหตุเลยเนี่ยก็คือพี่ของเพื่อนพี่เชษฐ์ที่มาอาศัยบ้านพี่เชษฐ์อยู่ เป็นคน ไป ไปยุ พูดง่ายๆว่ายุให้ผู้หญิงคนนี้เอาเอาเอาพี่เชษฐ์ทำผัวให้ได้ นะเพื่อจะกำจัดพี่ออส และไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็ย่ามใจขนาดโทรมาด่าโทรมาต่อว่าพี่ออสเคยมาเยาะเย้ยอ่ะ เอาผู้หญิงบางคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะขอโทษนะผมไม่ได้กล่าวหาคุณสุภาพสตรีนะครับ บางคนมันเป็นอย่างนี้จริงๆผมเจอมา ไม่ได้เจอมากับตัวเองนะเห็นมากับตารู้มากับตัวเนี่ย เป็นอย่างนี้จริงๆมันบอกได้เลยว่ากูจะเอาอีนี่เป็นผัวให้ได้ เออ เอาก็มันสินะอ่ะ วันนั้นผู้หญิงคนนั้นโทรศัพท์มา พี่ออสรับพอดีพี่เชษฐ์มาอยู่บ้าน และก็พี่เชษฐ์กลับมาก็คุยกัน พี่เชษฐ์ก็บอกว่าจะเอาเรื่องนี้มาคิดทำไมรกสมองออส พี่เรียนผูกพี่ก็ต้องเรียนแก้เองออสอยู่เฉยๆได้ไหมอ่ะ พี่บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ทิ้งออสแล้วไม่เคยคิดจะทิ้งออสไปไหนด้วยซ้ำ พี่ออสก็เลยย้อนเอาว่าใช่เรียนแก้แก้ผ้าที่ไม่ว่าบ้าง แล้วพี่ออสก็เขียนตำหนิตัวเองว่า ตัวเองเนี่ยชักจะปากจัดรู้สึกแย่มากเช่นกัน แต่ก็ไม่รู้อะไรที่มันทำให้พูดไปความโกรธแหละ ที่มันทำให้พูดไป นะฮะ บอกว่าพูดไปโดยที่ไม่ไม่ต้องมีอ้อมค้อมเลยนึกยังไงก็พูดไปอย่างนั้นเลยไม่ต้องระวังกันแล้ว นะฮะ พี่ออสบอกว่า ถ้าไม่ตอบ และไม่กำหนดระยะเวลาว่าจะหยุดเมื่อไหร่ เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้ พี่ออสยื่นคำขาด ผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับแต่ว่าถือว่าเย็นที่สุดแล้วนะ ผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาไม่ไม่บอกนะว่า เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาไปแล้ว เขาทนไม่ได้เขาก็ไป นะ เขาเรียกว่าเตียงหักไงดาราหลายคู่ท่านเห็นไหมไอ้ที่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ย เยอะแยะไป ไอ้ที่มันอยู่หวานชื่นทุกวันนี้ก็ถือว่าเก่ง นะผมนึกบอกมันเก่งไง นะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าถ้าผู้เขียนพูดคำนี้ระเบิดจะลงทันที ไม่ว่าใครผิดใครถูก พูดคำนี้ออกไปเมื่อไหร่พี่เชษฐ์ต้องโมโหโกรธาและอาละวาดทันที คราวนี้ก็เช่นกันที่บอกว่าใช่ เรียนแก้แก้ผ้าที่ไม่ว่ามั่ง แล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าพี่เชษฐ์ไม่บอกว่าจะเลิกเมื่อไหร่ ก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ พี่เชษฐ์ว่าไงรู้ไหมก็ได้ จะกำขี้ใช่ไหม กำไป ถ้าหยุดไม่ได้ มันก็ต้องทะลักออกมาจนได้นั่นแหละ หลังจากนั้นมิตรชัยบัญชาก็หายไปจากบ้าน ทั้งบ้านนางเลิงพี่เชษฐ์ก็ไม่มีไม่ไปคือพี่ออสตามไปดูแล้วว่างั้นเถอะ บ้านซอยกลาง ก็ไม่มี ไม่ไป และซอยจันทโรจน์วงศ์ที่ปลูกมานั้น ก็ไม่มีพี่เชษฐ์ไปอีก คงไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นท่านทั้งหลายคงคิดแต่อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นฟังผมไปก่อนแล้วท่านจะรู้เองว่าพี่เชษฐ์เขาไปไหน นะฮะปล่อยให้ผู้เขียนคิดไปต่างๆนานา แต่ถึงแม้จะทุกข์ใจเพียงใดก็ไม่เคยคิดจะถามใคร เห็นไหมครับว่าความกดดันของคุณกิ่งดาวมันมีพันเปอร์เซ็นต์เลย คือไม่รู้จะหันหน้าไปถามใคร คุณจะไปถามใครในกองถ่ายเพราะคุณไม่ได้บอกใครว่าคุณเป็นผัวเมียกัน ทุกคนก็ไม่กล้าถามคุณด้วย ต้องข่มใจรับฟังความหวังดีที่แอบซ่อนหนามแหลมที่คอยทิ่มแทงจากพี่เพื่อนไอ้คนนั้น ที่มันโทรมาแสดงความเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะเห็นไหม มันแสบไหม สิบห้าวันที่ผู้เขียนต้องเตือนตัวเองให้เย็น อย่าวู่วาม เพราะตอนที่เพิ่งเกิดเรื่องใหม่ๆก็เคยใช้ไม้แข็งเล่นงานมาแล้วรู้ว่าพี่เชษฐ์กลัวแต่ไม่ยอมปริปากรับอะไรทั้งสิ้น แต่เมื่อใช้วิธีพูดด้วยดีๆพี่เชษฐ์ก็หันมาปลอบให้ผู้เขียนทำใจให้สบาย อย่านำเรื่องนี้มาคิดให้เสียสุขภาพจิต และขอให้ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไร้สาระ เวลาหนึ่ง ทุ่มตรงของคืนวันที่สิบห้า ตั้งแต่วันที่พี่เชษฐ์หายตัวไปครึ่งเดือน ขณะที่ผู้เขียนกำลังนั่งคิดเรื่องต่างๆทันใดนั้น ก็มีเสียงรถยนต์เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน พี่ออสไม่ได้สนใจ เพราะไม่มีอะไรที่ต้องห่วงอีกแล้วเพราะเขาไปแล้ว ใครจะมาใครจะไป ก็ไม่สนใจแล้ว แต่พี่ออสก็ต้องแปลกใจอย่างมาก ที่ เห็นพี่เชษฐ์เดินเข้าบ้านหิ้วกระเป๋าดำคู่ชีพหน้าตาเฉยเข้ามาในห้องรับแขก กลับมาเอง ยืนมองผู้เขียนอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อความงงหายไป ได้สติ พี่ออสก็มีคำถามออกจากปากโดยอัตโนมัติเพราะสมองมันสั่ง สมองมันสั่งเพราะความรักมันมี ทานข้าวมาหรือยังคะ ยัง พี่เชษฐ์ตอบเสียงเรียบๆแล้วเดินขึ้นบันไดชั้นบนไป ผู้เขียนรีบบอกพี่สาวให้จัดอาหาร พี่เชษฐ์อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยลงมาทานข้าว ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเงียบๆไม่มีการต่อว่าต่อขาน ไม่มีคำถามอะไรทั้งสิ้น เหตุการณ์เริ่มกลับตาลปัตร พี่เชษฐ์ จากที่เคยทำตัวทำใจให้สบายๆกับผู้เขียน พี่เชษฐ์เปลี่ยนนิสัยกลับมาเริ่มคุมเข้ม สั่งว่า ไปไหนต้องรายงานให้พี่รู้ทุกระยะ อยู่ที่ไหนต้องบอกเบอร์ไว้จะได้โทรไปถาม แม้จะอยู่ร้านเสริมสวยก็จะต้องบอกเบอร์มาว่าไอ้ร้านเสริมสวยที่ไปทำนั้นน่ะ มันเบอร์อะไร และ พี่เทศพี่เชษก็ทำอย่างนี้ตลอดเวลา ในขณะที่พี่ออสไปร้านเสริมสวย พี่เชษโทรเข้าร้านเสริมสวยกว่าจะทำผมทำเล็บทำอะไรเสร็จเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสามสี่ครั้งทุกครั้งที่ไปทำผม คือ คือแทนที่ พี่ออสจะเป็นฝ่ายตามพี่เชษพี่เชษกลับมีความรู้สึกว่า เฮ้ยพี่ออสนี่มันคงจะมีอะไรหรือเปล่าโน่นนี่นั่นไหมสิบห้าวันไม่ตามกูเลยเนี่ย มันต้องมีคนไปยุพี่เชษอีกอะว่าเฮ้ยไม่สนใจมึงหรอกเนี่ยมันคงมีผู้ชายคนใหม่แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยผมเดานะนี่เขาไม่ได้เขียนไว้นะ เขาไม่ได้เขียนไว้ นะเขาไม่ได้เขียนไว้เขาไม่ได้เขียนในความรู้สึกของของพี่เชษไว้ว่าพี่เชษคิดอย่างนี้แต่พี่เชษคงไม่ได้คิดเองเท่าไหร่ มันต้องมีคนคนหนึ่งที่ไปเสี่ยมและพี่เชษเป็นคนหูเบามาก เท่าที่อ่านมาเนี่ยสรุปได้เลยเรื่องบรรลัยทั้งหลายแหล่ในพี่เชษเป็นคนหูเบาจากเพื่อนทั้งนั้นนะฮะ ผู้เขียน ไม่เข้าใจในพฤติกรรมแบบนี้ ในที่สุดก็อดรนทนไม่ได้ก็เลยต้องถาม ทำไมพี่เชษต้องคุมออสแทบจะกระดิกตัวไม่ได้แบบนี้คะ ทำไม อึดอัดหรือไง จะไปไหนเหรอ หรือว่านัดใครไว้ หืม เมื่อไปพบไม่ได้ก็เลยอึดอัด แหมระยะหลังๆนี่กลับบ้านไม่ก็ตรงเวลาที่บอกไว้เลยนะ ผู้เขียนเริ่มเข้าใจรางๆว่าการที่ผู้เขียนวางเฉยไม่ติดตามไม่สนใจ ทำให้พี่เชษคิดไปว่าผู้เขียนมีผู้ชายอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงไม่อาละวาดเช่นเมื่อครั้งแรกๆที่ทราบเรื่องกับผู้หญิงคนนั้น ในที่สุดก็มีเรื่องทะเลาะกันอีกตามระเบียบ พี่ออส ก็มีน้ำยาแค่ร้องไห้จนตาบวมเป่ง เมื่อไปที่กองถ่าย และเมื่อไปถึงกองถ่ายสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือ ดาราผู้หญิงคนนั้น เลียบเคียงเข้ามาและถามว่า ออส มีเรื่องอะไรครับพี่เชษฐ์เหรอ ถึงได้ร้องไห้ตาบวมแบบนี้ พี่ออสบอกว่าดูเอาเหอะ ดูมัน มันอยากรู้มากจนสอดรู้สอดเห็นจนอดใจไว้ไม่ได้ ผู้เขียนก็เลยต้องตอบมันไปตรงๆว่า กลับบ้านไม่ตรงเวลาเลยโดนดุ <coughs> แค่นี้เหรอ อืม พี่ออสก็ตอบไปสั้นๆเพราะไม่อยากจะสนทนาต่อ เมื่อ เมื่อกลับมาเล่าให้พี่เชษฐ์ฟัง รู้ว่าเขาโกรธ แต่พยายามเก็บสีหน้า ไม่รู้ว่าจะไปต่อว่าต่อขานกันอย่างไรหรือเปล่าเมื่อลับหลังพี่ออสแล้ว นี่ก็พี่ออสก็เป็นเป็นคนเล่าเอาไว้ให้ให้ฟังนะฮะ สามเดือนให้หลัง ก็ควรจะพูดว่าพี่เชษฐ์มีข่าวดีมาบอก แต่ผู้เขียนในขณะนั้นไม่มีความดีใจหรือตื่นเต้นอะไรทั้งสิ้น เมื่อได้ยินคำบอกเล่าที่บอกว่าออส พี่จัดการเรียบร้อย ต่อไปนี้จะไม่มีเรื่องเข้ามา เข้าหูออสอีก พี่ออสก็ไม่รู้สึกอะไรไม่ได้หันหน้าไปด้วยและพี่ออสบอกว่าเลิกเหรอคะ เด็ดขาด พูดอย่างมั่นใจ และพี่เชษก็ทำได้จริงๆใจของผู้เขียนส่วนลึกคล้ายมีสิ่งผิดปกติแอบซ่อนเริ่มทิ่มแทงแปรปราบอยู่เป็นระยะ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตช่วงหนึ่ง ระหว่างเรา มันได้จบลง เป็นการบังเอิญที่ผู้เขียนได้รับบัตรเชิญงานแต่งงานซึ่งเจ้าบ่าวเป็นทหารอากาศ ในงานนั้นขณะที่ผู้เขียนกำลังสนทนาอยู่กับเพื่อนๆอันมีสุภาพบุรุษผู้หนึ่ง นะที่มาในงานนี้แล้วเดินเข้ามาทักทายโอ้สวัสดีครับ ผมเป็นเพื่อนกับเชษฐ์ครับ เหรอคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ทักทายเพราะดูเหมือนจะไม่เคยเจอกันมาก่อนใช่ไหมคะ ใช่ครับ ผมไม่ค่อยมีโอกาสพบกับเชษฐ์มันสักเท่าไหร่ ตอนนี้เราทำงานกันคนละอาชีพแล้ว <laughs> นับวันผมกับเชษฐ์มันก็ยิ่งห่างกันไป เออแต่เมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ย มีอะไรไม่รู้นะเชษฐ์มันไปนอนบ้านผมในกรมเนี่ยมาตั้งครึ่งเดือน โอ้ ก็เลยถามมันว่านึกอะไรขึ้นมาถึงได้มานอนที่บ้านผม มันก็ไม่เห็นตอบ มันมีอะไรเหรอครับ พี่ออสก็นิ่ง และเข้าใจและสามารถสานต่อเหตุการณ์ได้ตลอดว่า อ๋อไอ้ที่พี่เชษฐ์เขาหายไปสิบห้าวันแล้วไม่กลับมานอนที่บ้าน ก็ไปนอนที่บ้านเพื่อนเขานี่เอง นึกว่าไปนอนที่บ้านอีนั่น พี่ออสเขานึกอย่างนั้นนะฮะดูเหตุการณ์มันมันเหมือน มันเหมือนแบบเราเดาทางไม่ถูกเลยนะฮะ พี่ออสบอกว่าตามปกตินิสัยของผู้เขียนจะไม่อดทนต่อสิ่งใดที่ทำลายจิตใจ และจะพยายามไม่คิดพยายามที่จะหนีห่าง ไม่ชอบปัญหายุ่งเหยิง แต่ถ้าจะต้องแก้ปมเงื่อนไขโดยเฉพาะเรื่องเรื่อง ของชีวิต ก็จะไม่อดทนเอาเลย สิ่งที่ทำก็คือถ้ารับไม่ได้ ก็จะเดินหนี ไม่ต้องทนให้เสียเวลา สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ผู้เขียนพยายามถามตัวเองหลายครั้งหลายคราวว่า ทำไม ทำไมเราต้องอดทนด้วย อะไรคือสิ่งเหนี่ยวรั้งมิให้หุนหันตัดสินใจเลิกราและทิ้งพี่เชษไปให้รู้แล้วรู้รอด คำตอบที่ตอบกลับมาหาตัวเองก็คือ พี่ออสเขาตอบว่าอะไรเอาไว้ตอนหน้าดีไหมครับ นะครับผมจบลงตรงนี้ให้ท่านผู้ฟังหมั่นไส้เล่นอย่างนั้น เราติดตามกันในตอนต่อไปนะครับตอนหน้า จะได้ตอบว่าทำไมพี่ออสไม่ทิ้งพี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชาไปให้มันรู้แล้วรู้รอดไปวันนี้เวลาในรายการหมดลงแล้วติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ